สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ช่องมีมี่สล็อตนะคะ มาอยู่กับแอมแม็กซ์นะคะ ไม่มี turn นะคะ เป็นวันนี้นะคะ เป็นคลิปแรกแล้วก็ดีใจมากนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมาลองดูกันนะคะว่าช่องของมีมี่สล็อตนะคะ จะพารวยทุกคนแน่นอนนะคะ วันนี้เอ๋ยเจมีมี่ก็ต้องมาอยู่ที่ พี จี แน่นอน วันนี้เราเลือกเล่นเกม พี่แมวนำโชคดีไหมคะนะอ้ามาดูแมวนำโชค Lucky Neko นะคะ โอ้โห แตกสุดปังอลังการนะคะ ยังไงก็กดติดตามช่องมีมี่สล็อตด้วย อุ้ยมีทุนเข้ามาเท่าไหร่สามพัน สามพันบาทนะคะ เราก็เดิน bet สี่สิบก่อนเลยค่ะ ปั่น auto นะคะอ่ะก็ลองดูลองดูนะคะว่าจะยังไงนะคะ feature ก็เยอะยิ่งกว่าหลายปัวปัววะจะเข้าเลยเหรอนะคะ เกมนี้ก็ใช้ scatter ทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะคะ แล้วเราลองมาลุ้นดูขออีกตัวนะแม่ เออใครที่เข้ามารับชมช่องมีมี่สล็อตใหม่นี้นะคะ ก็กดติดตามไว้ด้วย แล้วก็ลิงก์สำหรับเข้ากลุ่มนะคะมิมี่มีกลุ่มสล็อตพารวยของมิมี่เองนะคะ ก็เข้ามากันเยอะๆนะคะ แล้วก็มาดูด้วยว่ามิมี่จะเล่นแบบ real time แล้วก็ส่งให้ทุกคนดู เราเล่นตามรับรองว่าแตกทุกคนมิมี่มีสูตรบอกด้วย เฮ้ย พูดไปเยอะซะเลยเอามาดูซิ แตกให้หน่อยแน่ <laughs> นะคะ คลิปแรกก็ดีใจมากนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็เดิน bet สี่สิบกันก่อน โอ้ยเหลือ สองพันสามร้อย แล้วจ้า แม่ อ่ะ เป็นยังไง เอาพี่สิบหายนะคะ อ่ะ ปั่นต่อไปค่ะ รับรองต้องเข้านะคะ สูตรมิมี่ อุ้ยตาย อุ้ยตา ร้อยแปดสิบค่ะแม่ นะ สูตรมิมี่นะคะ ก็เดิน bet เริ่มน้อยๆก่อน แล้วก็ค่อยไล่ bet เดี๋ยวลองดูกันว่าแตกปัวปังสุดปังอลังการแน่นอน เอะว่าแต่มันก็เงียบไปนะคะทุกคน <laughs> อ่ะ ไม่ไหวแล้ว ขยับ bet ค่ะ bet ร้อยเลยไหมทุกคน เอาจัดสิคะจัด จัดเลยค่ะ bet ร้อยหมุนหนึ่งพันครั้ง อ๋อ มันต้องโดนสักครั้งละแม่เนาะ เอาอีกค่ะ สองร้อยสี่สิบ เข้าไหม มาซี scatter scatter มิมี่ก็ไม่กล้าซื้อนะคะ เพราะว่า อุ้ยหลายตังอยู่ <laughs> มิมี่ใช้วิธีการปั่นเอาเองนะคะ เอช่องหนึ่ง อู้ มาจริง เปลี่ยนเป็นแจ็ค ไม่เปลี่ยนให้มี่เลยอะนะคะ เข้ากลุ่มมี่มาเยอะๆนะคะ นะมี่มีโปรโมชั่นให้ด้วย <laughs> อุ้ยพี่กลอง จัดไปค่ะตัวเจพัวคูณสอง สามสิบ ไอ้ยา มาค่ะ มาค่ะ อุ๊ย เข้าบ้าน เข้าบ้าน มีต่อไหมสิบพัวเข้าไปค่ะ ตัวคูณ ถ้าเกิดฟีเจอร์นี้มันต้องมีตัวคูณลงมาด้วยนะคะ เราก็จะได้คูณสอง หรือคูณตามจำนวนแมวอย่างเงี้ยค่ะ คูณสองก็เป็นเจ็ดสิบนะ ถ้ามีแมวอีกตัวก็คูณสองเป็นคูณสี่ ก็จะเยอะเข้าไปอีกทุกคน เล่นตามมีมี่รับรองว่าแตกได้ถอนทุกคนแน่นอนนะคะ แต่ก็อย่างว่าแหละเกมก็จะมีได้มีเสีย ลืมแจ้งเตือนไปว่าไม่เหมาะสำหรับเยาวชนที่ต่ำกว่า สิบแปด นะคะ อุ๊ยตาเข้าแล้ว เข้าแล้ว เรามาดูหมุนสิบที อ๋อ แจ็ค มีต่อไหมคะ อ๋อ ขอตัวเข้าหน่อยค่ะ เฮ้ย อ่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ฟีเจอร์ก็จะมาสะสมตัวคูณมาบวกไว้ให้ อย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีแมวลงมาเห็นไหมคะ แต่มิมี่ต้องการถอนน่ะ ขอสักแสนได้ไหม มันจะถึงไหมคะทุกคน ลองดู ลองดู อ๋อยแม่มเสียดายมาก เมื่อกี้ถ้าแตกนะล้างแผงอะค่ะ คูณสิบแล้วค่ะ เหลืออีกสามหมุน เฮ้ย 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 เห็นไหม สามพันสอง จริงอะ รางวัลก้อนโต บิ๊กวิน สามพันสอง แต่มิมี่คิดว่ามันต้องให้มิมี่อีกนะคะ อีกสามหมุนเราจะต้องจัดนะคะ อ่ะ ไปต่อกันยาวๆค่ะทุกคน อ่ะ เป็นยังไงบ้าง อ๋อ สามพันสอง เหลืออีกสองหมุน ขอนะคะ หัวคิง อ๋อ คูณสิบเจ็ดพันสอง เบ็ดโอมาเห็นไหม ถ้าเล่นตามมิมี่มาแน่นอน มิมี่จะลงคลิปแบบเรียลไทม์ให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะคะ มีอีกไหม โอ้ยรางวัลก้อนโต โอ้โห คืนนี้หายใจโล่งแน่นอนนะคะ มิมี่ในกลุ่มมิมี่นะคะ ก็จะแจ้งด้วยว่าเวลาไหนควรเล่นอะไร บอกทุกคนบอกทุกคนให้ได้เล่นตามได้ถอนกันแน่ๆ ไหลค่ะ นี่คือเวลาแห่งความสุขนะคะ ที่ตัวเลขไหลแบบนี้ โอ้มิมี่มีความสุขมาก <laughs> นะคะ คลิกเข้ากลุ่มนะคะ กลุ่มของมิมี่เป็นกลุ่ม Telegram ทุกคนจะต้องโหลดโปรแกรม Telegram มาก่อนนะคะ แล้วก็มาเข้ากลุ่มมิมี่ รับรองว่าแตกปัวปังแน่นอนเลยอีกทีนึงค่ะ เอ้ย เอ้ยอ่ะเท่าไหร่ เท่าไหร่ นี่ดูไม่ทันเมื่อกี้อ่ะ หมื่นสองพันสี่ร้อย เห็นไหมคะ มิมี่ลงทุน สามพัน น่ะ ก็ปัวปังสุดปังมากแม่นะคะ พอเสร็จแล้วก็ต้องล้างวิลเลจด้วยนะคะ เออ ให้ระบบมันลืมเราไปนิดนึง โอ้ย เห็นอย่างนี้ หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า อย่างนี้มี่ก็ต้องถอนนะคะ ยังไงก็ใครที่เห็นคลิปนี้อ่ะ ก็กดติดตามมี่ด้วยนะ แล้วก็เข้ากลุ่มกันมาเยอะๆนะคะ มีลิงก์ให้เล่นตามมี่ด้วยในกลุ่มนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน